สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ Fortnite Chapter สอง Season ที่ สี่ สัปดาห์ที่ เก้า Quest ก็เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาพร้อมๆกับเทศกาลฮาโลวีน ทำให้ล็อบบี้เนี่ยมีหน้าตาเปลี่ยนไปเข้ากับเทศกาลมากขึ้น แล้วก็ภายในเกมยังมี Quest ย่อยอื่นๆ แล้วก็บรรยากาศที่เป็นผีๆให้เราได้ร่วมอินไปกับเทศกาลนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรให้เราทำบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนๆนะคะ ข้อแรกก็มักจะเป็นการให้เปิดกล่อง อันนี้นะคะ Search Chest at Holly Hedge เราจะต้องไปเปิดกล่องที่เมือง Holly Hedge จำนวนทั้งหมด เจ็ด กล่อง ซึ่งการเปิดกล่องทอง เจ็ด กล่องนี้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นในตาเดียวกันนะ ข้อ สอง Eliminations at Slurpy Swamp เราจะต้องฆ่าคนที่เมือง Slurpy Swamp ให้ได้จำนวนทั้งหมด สาม คน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาทำ quest ในช่วงฮาโลวีนนะคะ จะได้เล่นในโหมด Fortnite ซึ่ง Fortnite เนี่ยมันจะทำให้เวลาที่เราตายนะคะ เราจะบินลงมาต่อสู้อีกรอบนึง แต่เราจะไม่ได้มาในฐานะคนแล้วนะคะ เราจะมาในฐานะ Shadow หรือว่าเจ้าตัวเงานั่นเอง ทำให้เรายังมีโอกาสฆ่าคนได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเก็บเขาได้ตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นคน ถ้าเกิดว่าฆ่าเขาไม่ได้ตอนแรกนะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เราจะสามารถกำจัดเขาได้นะคะ บินลงมาแล้วก็รีบกลับไปที่เดิมก่อนที่เขาจะย้ายที่นะคะ แต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังก็คือว่าแม้เราจะเป็น Shadow แล้วเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะฆ่าเราไม่ได้นะคะ เขาสามารถฆ่าเราได้ด้วยอาวุธเช่นกัน ถ้าเกิดว่ามีโอกาสสองรอบแล้วยังฆ่าไม่ได้แบบนี้ก็จะต้องไปเล่นตาใหม่นะคะ Collect floating rings at Steamy Stacks เราจะต้องไปเก็บวงแหวนที่ลอยฟ้าณเมือง Steamy Stack วงแหวนนี้จะมีจำนวนทั้งหมด ห้า อันด้วยกัน อันแรกจะอยู่ที่ตัว E นะคะ จากจุดแรกนะคะ ก็ให้ฟาร์มบิวนะคะ พอฟาร์มได้ประมาณนึงแล้วก็มาทางด้านซ้ายขึ้นมาข้างบน ให้มองเจ้าเสาที่มันเป็นหอคอยสูงๆนี้แล้วก็เดินตรงไปเลยค่ะ บิวแบบซ้ายนะคะ เพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วนะคะว่าวงแหวนจุดต่อไปอยู่ที่ไหน เก็บแล้วก็เตรียมไปจุดที่สามได้เลยค่ะ จากจุดที่สองนะคะ ให้เพื่อนๆมองตรงไปแล้วก็จะเห็นอาคารใช่ไหมคะ เราก็กระโดดลงมาแล้วก็เดินมาตรงสุดทางเดินนี้แล้วก็เลี้ยวขวาจากนั้นเราจะเห็นท่อนะคะ ท่อนี้แหละค่ะก็จะเป็นจุดที่วงแหวนอันที่สามอยู่ พอดีใช้เก็บไปแล้วก็เลยจะไม่เห็นวงแหวนในวิดีโออันนี้นะคะ จุดที่สี่นะคะ ก็จะเป็นอาคารที่อยู่ตรงคำว่า Stack นะคะ ให้มองตัว A นะคะ ในแผนที่พอเดินเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ขึ้นบันไดมาเข้าประตูนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ แต่พอดีทรายเป็นวิญญาณเป็น Shadow ใช่ไหมคะ มันจะเปิดไม่ได้ ก็ถ้าเกิดเป็นเพื่อนๆเป็นคนเนี่ยนะคะ ก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็บิวบันไดกระโดดเก็บได้เลยค่ะ และจุดสุดท้ายนะคะ จะอยู่ด้านในของอาคารบริเวณตัว Y ตรงคำว่า Steamy นะคะ เข้าไปด้านในให้ได้ ถ้าเป็นผีก็ต้องเหนื่อยนิดนึงนะ มาถึงตรงกลางแล้วก็จะเห็นวงแหวนลอยฟ้าอยู่กระโดดเก็บเรียบร้อยค่ะ อันสุดท้ายผ่าน quest แบบชิวๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ก็คือให้ไปเล่นโหมด Team Rumble ค่ะ อย่าเล่นโหมดธรรมดาแบบนี้มันเสียเวลา เพราะว่ามันกระโดดบินไม่ได้เนาะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น skin Pickaxe หรือว่า Back Bling นะคะ ก็มาที่ Item Shop ได้เลยนะคะ จากนั้นก็ดูที่ขวาล่างมันจะมีคำว่า Support a creator กดขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นกล่องให้ใส่ข้อความนะคะ พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็นโค้ดของทราย จากนั้นกด Accept เพื่อนๆก็จะเห็นว่าทางด้านขวามันจะบอกว่าการซื้อเนี่ยก็จะไปช่วย support ให้ทรายนะ หรือว่าก่อนที่จะซื้อมันก็จะบอกอยู่ค่ะ Dance at the highest spot and the lowest spot on the map เราจะต้องไปเต้นบริเวณจุดที่สูงที่สุดและต่ำที่สุดบนแผนที่ สำหรับยอดเขาที่สูงที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ที่ จี เจ็ด นะคะ เพื่อนๆเปิดแมปมาแล้วก็ไล่ดูนะคะ จี เจ็ด อยู่ตรงไหนก็บินมาตรงนั้นนะคะ บริเวณยอดเขาที่สูงที่สุดเนี่ยก็จะมีธงปักบอกไว้อยู่ค่ะ พอลงมาแล้วนะคะ ก็เลือกอีโมดไหนก็ได้สักอีโมดหนึ่ง กดใช้ปุ๊บก็จะได้หนึ่งจุดค่ะ สำหรับจุดที่ต่ำที่สุดนะคะ ก็จะอยู่ที่เมือง Coral Castle นั่นเอง ทรายคิดว่าจะเต้นบริเวณไหนของเมืองนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นบนอาคารก็น่าจะเต้นได้ เพราะว่าตอนที่ทรายลงเนี่ยทรายก็ไม่ได้เต้นตรงจุดที่ต่ำที่สุดของเมืองนะคะ ยังมีจุดที่ต่ำกว่าที่ทรายลงไปแล้วก็สามารถเต้นได้อีก แต่ว่าทรายเลือกที่จะไปเต้นบนไออาคาร หรือว่าเป็นหลังคาสีทองๆนี้นะคะ ก็ผ่านเหมือนกัน Land at Sharky Shell and finish top twenty-five เราจะต้องบินไปลงที่เมือง Sharky Shell แล้วก็จะต้องอยู่รอดให้ได้อย่างน้อยอันดับที่ ยี่สิบห้า ทริคการทำไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะ ก็แค่บินไปลงแล้วก็อยู่รอดให้ได้นานๆแค่นั้นเอง Sharky Shell นะคะจะไม่มีชื่อขึ้นบนแผนที่ แต่ว่ามันจะเป็นเจ้าเกาะฉลามที่อยู่เหนือเมือง Coral Castle นั่นเองค่ะ เพื่อนๆก็เลือกได้นะคะว่าจะบินลงแล้วจะไปบวกหรือว่าจะซ่อนตัวก็ได้อย่างทรายเนี่ยเวลาที่ลงไปแล้วทรายก็เลือกที่จะไปตกปลาเล่นๆรอบๆ map นะคะเผื่อว่าจะได้ปลาพิเศษกับเขาบ้าง จะติด top ยี่สิบห้า แบบเร็วที่สุดนะคะ ก็จะต้องไปเล่นโหมด squad นะคะ ตกปลาเพลินๆแป๊บเดียวติด top ยี่สิบห้า แน่นอนค่ะ Knock back opponents with shockwave grenades เราจะต้องใช้ระเบิด shockwave ปาใส่ศัตรูให้กระเด็นจำนวนทั้งหมด สาม ครั้ง เจ้า Shockwave Grenade นะคะ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นลูกกลมๆ แล้วก็มีสีฟ้าๆนิดนึง อันนี้จะหาได้ง่ายใน Supply Drop หรือว่า Airdrop นั่นเองนะคะ ก็พยายามนิดนึงนะคะ ช่วงที่ทำ quest เนี่ยทรายรู้สึกว่าไอเทมนั้นๆนะ มันจะหายากเป็นพิเศษ trick การทำนะคะ ก็อาจจะแนะนำให้ไปเล่นในทีม Rumble เพื่อที่จะได้มีโอกาสเปิด Supply Drop เยอะๆ แล้วก็จะได้เจอระเบิดนี้ง่ายๆ หรือว่าจะไปลงสักที่ที่ห่างไกลสักที่นึง แล้วก็มันมีกล่องหลายๆอันเนี่ยนะคะ ก็ลองไล่เปิดกล่องไปเรื่อยๆ เผื่อว่ามันจะเจอ ถ้าเกิดว่าไม่เจอปุ๊บก็ออก แล้วก็ไปเริ่มตามใหม่หาที่ใหม่ ถ้าเกิดว่าอยากทำเร็วๆนะคะ ข้อสุดท้าย Heal teammates with a bandage bazooka เพื่อนๆจะต้องใช้ปืน heal นะคะ heal เพื่อนจำนวนทั้งหมด สี่ร้อย หน่วย เจ้า bandage bazooka เนี่ยนะคะ ก็หาได้จริงๆใช้ว่าหาง่ายกว่า shockwave grenade นะ แต่ปัญหาคือ สี่ร้อย หน่วยเนี่ยจะทำยังไงให้ได้เร็วๆนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะไปเล่นในทีม Rumble แล้วก็พอเวลาที่ถือเจ้าอันนี้อยู่ในมือแล้ว ก็กดคลิกขวานะคะ มันจะแสดงให้เห็นเลยว่าเพื่อนในทีม Rumble ของเราคนไหนที่เลือดลดก็คอยไล่ยิงเขาค่ะ หรือว่าจะไปเล่นดูโอหรือว่า squad กับเพื่อนก็ได้นะคะ แยกๆกันหาปืนนี้ให้ได้ก่อน จากนั้นก็ไปยังพื้นที่ห่างไกล แล้วก็กระโดดจากที่สูงให้มันเจ็บ แล้วก็คอยฮีลให้กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบ สี่ร้อย หน่วยค่ะ สัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ ใช้โค้ดของทรายก่อนซื้อสินค้า หรือว่าจะช่วย support กันผ่าน True Money แล้วก็ PayPal ได้เลยค่ะ